ครับสำหรับช่วงนี้ก็คงจะได้ฤกษ์งามยามดีแล้วที่เราจะได้เข้าสู่พิธีการของการทำขวัญนาค ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเจ้าภาพ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทศพลหิมพานต์
สีไพรแท้ๆค่ะ
24ศรีสาครค่ะ
ครับก็ดีใจได้มีโอกาสมาร่วมในงานอุปสมบทของพระนาคทั้งสองกันในครั้งนี้ บวชคู่เลยวันนี้พี่ศรีไพร
ก็ถือว่า เป็นวันที่ดีที่สุดนะ
โอ้ฤกษ์งามยามดีเซ
แน่นอนย้อนอดีตกันไหมล่ะคุณทศพล
ยังไง
ตั้งแต่คุณปู่เป็นพ่อ มาทำขวัญกันได้กี่ปีแล้ว
เชีย โอ้ยหลายปี
เขาก็ยังศรัทธาเราเนาะ
จ้า
ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะทางคณะเจ้าภาพ
ครับ
ทุกท่านเลยนะคะวันนี้ปลื้มใจดีใจ
อือฮึ
แล้วก็ภาคภูมิใจแทนที่ท่านยังอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของไทยเราไว้
ครับเมื่อมีการบวชบุตรชายหลานชายก็จัดให้มีพิธีการทำขวัญนาคกัน
นะคะ ถูกต้องเป็นประเพณีแบบโบราณโบราณเลยทีเดียวค่ะ
ครับสำหรับการทำขวัญนาคของเรานี้จะทำกันแบบโบราณโบราณผสมผสานไปกับสมัยใหม่
ถูกต้องค่ะ
สรุปใจความรวบรัดรวดเร็วรู้เรื่องจับใจความสำคัญสำคัญให้นาคทั้งสองได้ฟัง
ค่ะ เข้าใจง่ายๆ
ย้อนอดีตก่อนจะเข้ามากำเนิดในครรภ์ของมารดามากันอย่างไร
ค่ะ
1 เดือนถึง9 เดือนมีเหตุการณ์เช่นไรเมื่อคลอดออกมาแล้วความลำบากลำบนของพ่อแม่จะลดน้อยถอยลงหรือว่าจะเพิ่มทวีคูณขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ให้นาคทั้งสองได้ตั้งใจฟัง สำหรับพิธีแห่งการทำขวัญนาคนี้เป็นพิธีพราหมณ์เพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาอยู่เองเราจะต้องอัญเชิญเทพยดาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้เข้ามาเป็นสักขีพยานในการที่พระนาคนั้นพร้อมที่จะเข้าสู่พิธีการของการทำขวัญนาคกันในตอนนี้ให้นาคทั้งสองประนมมือขึ้น น้อมจิตน้อมใจเลยเดินถึงคุณพระรัตนตรัยทั้งสามตั้งจิตตั้งใจอัญเชิญเทพยดาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้เข้ามาเป็นสักขีพยานกันณปรำพิธีแห่งนี้ครับ สาธุอุกาสะข้าพเจ้าเจ้าขอน้อมกล่าวนมัสการประนมขึ้นเหนือเสียนสิโร โร ดด้วยเทพพยดาเจ้าทรงเปรมปรีปราโมทมโนสารสาระจำนงแห่งองค์บรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรื่องเดชอีกทั้งท้าวไทยเทเวศทั่วทุกทิศา สาธุผลิตวานเมตังสเมตตาพทันตา อวิคิตตจิตตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิคระตะเตจันตริเค วิมา เน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตถุมิเขเต ภุมมาจยัน ตุเท วาชราธรวิสเมยขคันทัพนาคา ติดทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมพทันตา ธัมมัสสวนกา โล อะยัมพทันตาข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายเจ้า จงมาสู่สโมสรจงมาประชุมช่วยที่พ่อนาคจะได้บวชเป็นพระภิกษุในกาลบัดนี้ด้วย เถิดนะ ให้ลั่นฆ้องขึ้นสามทีใครเสียงดีโห่ร้องด้วยช่วยอวยชัยสักสามลาขอเชิญคณะดนตรีบรรเลงเพลงสาธุการเพื่อต้อนรับเทพยดา ณ กาลบัดนี้ด้วยเถิด โห
ประนมหัตถ์นมัสการ เอยขึ้นเหนือเสียง เอ๋ย ต่างธูปเทียนเอ๋ย ไหว้คุณครูเอ๋ย ขึ้นบูชา จะขอเคารพคุณเอ๋ย บิดรมารดาเอ๋ย ที่ได้เลี้ยงดูเอ๋ย ลูกมาเอ๋ย จนโตใหญ่ จะขอเคารพคุณเอ๋ย พระรัตนตรัยเอ๋ย ที่ได้คุ้มครองเอ๋ย ประเทศไทยเอ๋ย ให้ร่มเย็น